ทุกคนขี้เกียจถ่ายแล้วอ่ะ เดี๋ยวมาถ่ายใหม่นะ พรุ่งนี้ก็ได้ พรุ่งนี้เดี๋ยวไปถ่ายที่บ้านแทน คนดูก็น้อยแน่หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์หนึ่งล้านหกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบเก้าล้านเปอร์เซ็นต์ เออเดี๋ยวให้ถ่ายนะ เจอใหม่อ่ะขี้เกียจถ่ายแล้ว
เดี๋ยว
เออ
มาถ่ายอีก
ใช่ใช่ใช่กลับมาถ่ายอีก
เดี๋ยวขอไปเข้าห้องน้ำก่อน
ใช่ ขอหาห้องน้ำก่อนนะทุกคนเดี๋ยวมาถ่าย
Stop stop อย่ากดตรง
ถ่ายนู่น ผมขี้ไม่ไหว มีคนปวดขี้ไม่ไหวนะทุกคน เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ฉี่เสร็จแล้วนะครับไปกัน แล้วเราก็เราคนเดินมานะครับ ถ้าเขาเดินมาแบบเท่ๆรอก่อน ไม่รู้จะไป
อ่ะมาถ่ายสาวห้องน้ำสาวเหรอลูก โอเค ถ่ายอะไรลูกฮะ
กูถ่ายได้
ไปเร็ว
ถ่ายแม่ได้ ถ่ายถ่ายได้ รอได้รอ เราหนีตุ่นเลยแม่เราหนีตุ่นเลยหนีตุ่น